วัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพุธที่ 20 กันยายน 2566 เรื่อง พระกรนิรันดร์ของพระเจ้า ข้อท่องจำ พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิจเป็นที่ลี้ภัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รับรองท่านอยู่ พระองค์จะทรงผลักศัตรูให้ออกไปพ้นหน้าท่าน และจะ ตรัสว่า ทำลายเสียเถิด เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อที่ 27 อ่าน 1 ซามูเอลบทที่ 2 ข้อที่ 6 ถึง 9 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปีโอบาดี 1 เนื้อหา พระกรของพระเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อที่ 27 ดังนั้นเมื่อพระองค์เริ่มยกท่านขึ้น จะไม่มีใคร ดึงตัวท่านลงได้ เมื่อมนุษย์ได้เริ่มส่งเสริมสนับสนุนท่าน พวกเขาไม่เคยต้องการที่จะทำให้ท่านได้อยู่ในระดับเดียวกับเขา เองในปฐมกาลบทที่ 39 ข้อที่ 1 ถึง 5 โปติฟาเลื่อนยศโยเซฟและมอบหมายให้เขาได้ดูแลทุกอย่างในบ้าน แต่เขาก็ยังคงเป็นทาสอยู่ โยนาธานก็ถอดเสื้อคลุมออกมอบให้ดาวิดพร้อมทั้งเครื่องแต่งตัว ดาบคันธนูและเข็มขัดด้วย 1 ซามูเอลบทที่ 18 ข้อที่ 4 อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวของโยเซฟก็คือ หากมนุษย์ส่งเสริมสนับสนุนท่าน พวกเขาก็จะทำให้ท่านตกต่ำได้ด้วยเช่นกัน นี่เป็นคนเดียวกับที่โปติฟาที่แต่งตั้งโยเซฟให้เป็นหัวหน้าทาสทั้งหมด ซึ่งต่อมาก็ได้จับเขาเข้าคุก คนที่ตะโกนว่าโฮซันนาในวันนี้อาจจะตะโกนตรึงพระองค์ที่กางเขนในวันพรุ่งนี้ เมื่อพระเจ้าทรงตั้งพระทัยจะเลื่อนตำแหน่งโยเซฟ พระองค์ทรงนำเขาขึ้นไปถึงระดับที่สูงเสีย จนแม้แต่โปติฟาซึ่งเป็นอดีตนายทาส ของเขาก็ยังต้องก้มกราบลงต่อหน้าเขา องค์ผู้สูงสุดจะทรงส่งเสริมสนับสนุนท่าน และในไม่ช้าทุกคนที่กดขี่ท่าน ก็จะก้มกราบลงต่อหน้าท่านในนามของพระเยซู พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงรับดาวิดซึ่งเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แต่งตั้งเขาเป็นกษัตริย์และส่งเสริมเขาต่อไปจนกระทั่งกลายเป็นบิดาของกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลาย วิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 16 นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของพระเจ้าในการยกผู้คนที่ติดตามพระองค์ด้วยพระกรนิรันดร์ของพระองค์ ท่านทราบหรือไม่ว่าหากพระเจ้าได้ตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งให้กับท่าน แม้หลังจากที่ท่านได้ตายไปแล้ว การเลื่อนตำแหน่งก็จะดำเนินต่อไป อย่างไรก็ตาม พระเจ้าจะไม่ทรงยกความเย่อหยิ่งไว้ในพระกรนิรันดร์ของพระองค์ ท่านต้องมอบชีวิตของท่านให้กับพระเยซูโดยสิ้นเชิง และจงถ่อมตัวต่อพระพักตร์ของพระองค์ หากท่านยังต้องการให้พระองค์ส่งเสริมท่าน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 6 ประเด็นสำคัญ จงถ่อมตัวเพื่อที่พระเจ้าจะทรงส่งเสริมสนับสนุนท่านด้วยพระกรอันนิรันดร์ของพระองค์ ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสบ EA อเดโบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า